วันนี้ตัดใจต้องทิ้งข้าวสารค่ะ ทั้งหมดสามถุงเพราะว่า นานแล้วค่ะ กินไม่หมดสักที เหลือละอยู่ประมาณอย่างละครึ่งถุงประมาณนี้ค่ะ มันหมดอายุมันเหมือนมอดจะขึ้นก็เลยตัดสินใจทิ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นไรซ์เบอร์รี่ อันนี้ข้าวกล้องหอมมะลิค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ข้าวแดง ข้าวกล้องแดง สามชนิดนี้เราก็ผสมกับข้าวขาวค่ะ เวลาหุงข้าวมะลินี่แหละ หนึ่งต่อสาม จากสามถุงนี้อันที่แบบ อชอบกินก็คือเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวขาวมะลินี่แหละค่ะ หนึ่งต่อสามหรือใส่นิดนึง หุงใส่นิดนึงกับข้าวขาวธรรมดาเนี่ย เวลาหุงออกมาเขาก็จะออกผสมเป็นสีม่วงสวยค่ะ นุ่มด้วย ส่วนข้าวกล้อง มะลิกับข้าวกล้องแดง หุงยังไงก็หุงไม่นุ่มค่ะ แข็งก็เลยไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ สำหรับเราก็ชอบข้าวขาวมะลิผสมกับไรซ์เบอร์รี่มากกว่า ก็วันนี้ก็ได้ผัก ติดมือมือไปก็คือเคล ม่วงเขียว นสลัดแล้วก็ กะหล่ำดาวค่ะ ก็ไม่ก็ตามฤดูนะคะ ฤดูหนาวเขาก็ไม่ค่อยสวย อย่างฤดูต่อ ปกติอะค่ะ แต่ก็พอได้กินค่ะ ก็ยังดีหน้า หน้าหนาวเรายังเรายังมีผักให้กินค่ะ พูดถึงข้าวเราก็พยายามให้มันกินหลากหลายนะคะ มีหลายสี มีข้าวกล้อง ข้าวโน่น ข้าวนี่ แต่เราก็ลองทุกข้าวค่ะ ในที่สุดก็สรุปได้นอกจากข้าวเหนียวที่ กินกินแล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ถ้าเป็นข้าวสวยปกติ ก็ชอบกินข้าวขาวนี่แหละค่ะ ข้าว มะลิของเรานี่แหละ แล้วก็ผสมกับไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่สัก หยิบมือนึง ถ้าจะหุงหม้อหนึ่งใช่ไหม ไรซ์เบอร์รี่สักหยิบมือนึงไม่ต้องเยอะค่ะ ผสมเข้าไปมันก็จะเป็นสีม่วง ก็ดูแบบ สุขภาพดีขึ้นมาทันทีประมาณนี้ค่ะ สำหรับที่ไทยก็พยายามหาพันธุ์ข้าว พันธุ์ข้าวที่กินอร่อยได้เยอะ ข้าวเหนียวนะคะ ก็กำลังหาให้แม่อยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะ พื้นที่ด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากจะปลูกพันธุ์นี้เห็นมันข้าวกินอร่อย แต่เวลามาปลูกในพื้นที่ของเราเองมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหม เราก็ต้องดูพื้นที่ของเราด้วย ได้เคลเยอะเลยค่ะ กลับบ้านวันนี้จะไปทำซุปค่ะ ซุปเคล แล้วก็จะไปทำชิปส์ด้วยค่ะ กะหล่ำดาวค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอ อ่า เก็บไปกินได้มันเริ่ม แก่แล้วค่ะ แก่ก็ไม่แก่พร้อมกันนะคะ เราก็จับดูอันไหนแน่นๆ ก็เด็ดไปอันนี้แน่น เด็ดไปกินก็ พอได้ค่ะ ใส่ได้สักกำมือหนึ่งนี่แหละ กินสบายใจค่ะ ผักของเราเอง นี่ ช่วยลดโลกร้อนด้วย แล้วก็ แน่ใจว่าเป็นไม่มีเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะเราปลูกเองกินสบายใจ นี่นุชสลัดสลัดเพื่อนบ้านค่ะ นี่เขาตั้งใจปลูกค่ะ เขาจะกอแบบนี้แหละ สวย นี่นี่เด็ดไปกินแล้วนี่ ถอนไปกินแล้ว ส่วนตรงนี้สวยกว่าของเราของเราคือขึ้นเองค่ะ มาได้